โอ้ยในที่สุด ใช้คอมไม่ได้ตั้งแต่วันจันทร์แล้ว แม่งเอ้ย เรียนในมือถือซึ่งมือถือแบตก็หมดยังไว ในที่สุด มาสักที เจ้านี่ สาย ตัวเข่ามันจริงกระโบงอยู่นี่ไง ถอดสิครับรอย นี่ไง นี่คือลักษณะสายเก่าซึ่ง ก็โสม ก็โสมเหมือนห้องตอนเพิ่งตื่นเลย เยือนและ <laughs> แกะแป๊บ ไอ้ มัดแน่นดีจัง ได้เวลา เสียบใหม่ ขอตัดกันไปช่วงเสียบแป๊บหนึ่ง เสียบนั่นเสร็จแล้วได้เวลาเสียบเข้าเครื่องครับ สายไฟอาจจะโนรกหน่อยๆโต๊ะนี่แหละครับโต๊ะเกมเมอร์ที่แท้ทรู นี่ผมซื้อแบบไอ้นี่ได้เนี่ยแบบมีสายดินมา ตัวเก่าไม่มีสายดินนะ ดูสิ ต้องเปิดสวิตช์ก่อนปะ เฮ้ยอย่าบอกนะเสียที่จอไม่ตลกนะเว้ย ชิบหายละ เฮ้ยสวยเสียที่จอนี่คือยุ่งเลยนะ ซื้อจอใหม่ก็พันกว่าแล้วนะเฮ้ยกูไม่มีตังค์นะมีตังค์แค่ซื้อเสียนเปลี่ยนสายจอนะเฮ้ย เดี๋ยวไฟสวิตช์อาจจะเสียก็ได้คิดในแง่ดีกันเดี๋ยวลองเปิด CPU แป๊บ เวละ เสียบแล้ว มีปะปุ่มนี้เปล่าวะปุ่มเปิดปิดจอ มิทราบเหมือนกัน What the แนว เช็ดแล้ว CPU ติด แต่จอไม่ติด เชียร์แล้วไงกูทำไงล่ะในทีนี้ เวรและสวยแล้วงานนี้กู ไม่ได้พังที่สายจะโปกพังที่จอ
สายพังไม่พอจอพังอีก
สายไม่ได้สรุปสายน่าจะไม่ได้พัง น่าจะพังที่จอ แล้วทีนี้จะทำยังไง เดี๋ยวไปหาจอสำรองแป๊บ ตอนนี้เราก็ทำการเอาสายมาใหม่ ตัวนี้เป็นการ adapt จากการเอาสายชาร์จโน้ตบุ๊กเก่าของ Legend มา นี่คือจอเก่าเป็นจอ Acer ซึ่งตอนแรกผมไม่มีที่ชาร์จ แต่ผมเพิ่งคิดได้ว่าที่ชาร์จโน้ตบุ๊กอาจจะใช้ adapt กับอันนี้ได้ แล้วส่วนจอนี้ก็คงต้องถอดออก โอเค เดี๋ยวไปรื้อออกแป๊บหนึ่ง